ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวละครของช่องไทยรัฐสามสิบสองนั่นก็คือเรื่องผีกะนะจ๊ะเป็นละครที่เราเพิ่งรู้เหมือนกันว่าช่องไทยรัฐสามสิบสองทำละคร หลังข่าวด้วยก็คือหมายถึงว่าเลยไทยรัฐนิวโชว์ไปก็คือฉายตอนสี่ทุ่มอ่ะผีกะเป็นเหมือนผีของภาคเหนือที่ที่ ถ้าถ้าคุ้นๆกันก็ต้องเป็นช่องเจ็ดสาบดอกสร้อยที่นาวเคยเล่นนะจ๊ะแต่อันนี้เนี่ยก็คือว่าผีกะที่ทางไทยรัฐเอามาทำนะจ๊ะก็คือเหมือนเป็นผีที่อยู่ในคณะ ลิเกนะจ๊ะแล้วก็ซึ่งความน่าสนใจก็คือว่าเราเพิ่งรู้ว่าแบบเออไทยรัฐเขาทำละครมาสักพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเพิ่งมาเห็นแล้วก็ ดูไปวีคที่แล้วแค่สองตอนนะสำหรับความคิดส่วนตัวก็คือว่า เอ่อภาพอ่ะมันยังโทนมืดๆมันเป็นโทนซีรีส์มันเป็นโทนแบบภาพยนตร์นะนะจ๊ะแต่ว่าความ ซี จี เนี่ยเราให้เลยเราให้เลยกับฉากที่เหมือนแปลงร่างแบบ มีควันออกมาจากปากแล้วก็ผีตัวนางเอกที่เป็นผีเนี่ยกรพินเนี่ยก็คือกระโดด ขึ้นบนหลังคาไต่เพดานแล้วก็แบบฉากที่มีแมลงวันอะไรออกมาเหมือนเป็นแมลงวันบินจากปากอีกคนนึงไปอีกคนนึงซึ่งถือว่าแปลกใหม่แล้วก็ว้าวแล้วก็น่าสนใจมากๆก็คิดว่าเดี๋ยวลองดูบทต่อไปว่ามันจะเป็นแบบทิศทางไหนนะคะน่ากลัวไหมสำหรับส่วนตัวก็หลอนอยู่นะดีๆก็คือว่าฉายเด็กด้วยสี่ทุ่มสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะจ๊ะทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะก็คืออ่า เวลาดึกก็พอสมควรแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงก็ทีมงานด้วยอันนี้มารีวิวเพราะว่าชอบด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันน่าสนใจดีก็อยากจะเปิดโอกาสให้ดูเกี่ยวกับ ละคร เรื่องผีกะของไทยรัฐนะถูกใจไม่ถูกใจเป็นไงก็คอหนังสยองขวัญก็ฝากดูฝากชมด้วยนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นแบบให้เป็นภาพข้างหลังเป็นวิดีโอไว้ให้นะจ๊ะไม่รู้ว่าจะชัดหรือไม่ชัดนะเพราะตัวเองก็เหมือนผีกะเหมือนกันกะอะไรคะผีกระเทยเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะเป็นกระเทยแล้วนะคะโอเคฝากละครผีกะทางไทยรัฐทีวีสามสิบสองด้วยไปแล้ว